Foremost นั่นคือเพื่อตอบคำถามว่าเรารู้ว่ามีแต่ว่าเราบริหารจัดการเพื่อให้ Impact มันน้อยที่สุด ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นช่วงนี้ค่ะช่วง สองสาม เดือนนี้ที่จะมีที่จะมี Impact อันนี้เนาะน่าจะประมาณไตรมาสที่สี่ทุกอย่างน่าจะค่อยๆกลับมาสู่สู่สภาวะปกติค่ะ
ค่ะเชิญคำถามต่อไปรบกวนใช้ไมโครโฟนนะคะท่านอื่นจะได้ได้ยินด้วยนะคะมีท่านไหนมีคำถามต่ออีกคะ
มูลค่าตลาดนม ยู เอช ที ทั้งทั้งหมดอะค่ะแล้วก็แบ่งเป็นของเด็กเท่าไหร่อะค่ะแล้วโฟร์โมสต์มีตัวนมที่เป็นของเด็กอะค่ะในพอร์ตทั้งหมด contribute รายได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด
มูลค่าทั้งหมดเกือบ สามหมื่น นะคะ สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราโฟกัสที่ในกลุ่มตลาดเด็กเนาะ เพราะว่าวันนี้เราพูดเรื่องของ Foremost Omega ก็ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดอะค่ะ ถ้าในแง่ของยอดขายนะคะ ซึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์เด็กเนี่ย ถ้าเป็นโฟกัสที่เด็กเลยจริงๆ ก็คือจะอยู่ภายใต้ sub-brand ที่ชื่อว่า Omega คือ Omega ตัวที่เราเห็น Omega Regular เนาะ เป็น Omega ปกติ มี Omega Smart ที่เรา launch ออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของนอกจากเรื่องของความฉลาดแล้ว ซึ่งเป็นพื้นฐานของโอเมก้าทุกตัวนะคะ Smart จะช่วยเรื่องของ Immunity หรือว่าภาวะภูมิคุ้มกันด้วยนะคะแล้วก็ตัวโกที่เป็นตัวพรีเมียมของเราก็คือจะครบเลยทั้งเรื่องของแคลเซียม immunity แล้วก็เรื่องของสมองค่ะ
สองหมื่นเก้าเฉพาะสำหรับเด็กใช่ไหมคะ
Total ยู เอช ที
แล้วถ้าเฉพาะตลาดเด็กคือ
พี่คิดว่าพี่ไม่มีตัวเลข top of mind อะแต่ว่าน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงส่งตามไปผ่านน้อง พี อาร์ เนาะ
สองหมื่นเก้าพันล้านบาทนี่มันขยับยังไงบ้างครับมันหดตัวหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วเราเริ่มเห็นการเติบโตหลังจากผ่านช่วงโควิดมาค่ะ คือจริงๆโตจริงๆโควิดก็โตแหละ แต่ว่าที่โตโตเลยในกลุ่มตลาดเด็กเนี่ยเหมือนแบบคุณแม่หันมาให้ลูกดื่มนม ยู เอช ที มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น จากเมื่อก่อนที่เราเคยทราบกันว่าคุณแม่จะเปลี่ยนเปลี่ยนจากนมผงเนี่ยมาเป็นนมน้ำเมื่อน้องอายุขวบครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาเร็วขึ้น เราล่าสุดที่เราทำการศึกษากับกันตาเนี่ยเราพบว่าคุณแม่เริ่มให้น้องดื่มนมน้ำตั้งแต่หนึ่งขวบ คือเริ่มค่อยๆค่อยๆปรับละเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสะดวกด้วยเนาะคุณแม่ออกมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เทกล่องใส่ขวดก็ง่ายกว่า ฉะนั้นโตโตประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่โปรเจกต์นะคะมีคำถามอยากถามคุณตีกับอาจารย์ไหมคะ
การส่งมอบเอ่อผลิตภัณฑ์นมของโฟร์โมสต์ให้กับมูลนิธิกระจกเงาเพื่อจะไปกระจายต่ออย่างชุมชน ที่ขาดแคลนเนี่ย หนึ่งล้านเนี่ย คือแน่นอนว่าว่ามันไม่เพียงพออยู่แล้วถูกปะคะเรามีเรามีแนวทางที่จะที่จะทำให้ เราได้รับ ปริมาณนมเพิ่มมากขึ้นมากกว่าที่เราได้รับในปัจจุบันไหม
หมายถึงของกระจกเงาใช่ไหมคะ จริงๆต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ สิบเก้า โครงการของมูลนิธิ สามารถส่งนมให้กับเคสของตนเองที่ที่ทำงาน ในนั้นได้นะคะ ถามว่าเราจะสามารถที่จะทำให้ได้มากขึ้นไหมจริงๆอ่ะ และเป็นสปิริตของโฟร์โมสต์ด้วยนะคะที่ ไม่ปิดกั้นกันถ้าจะมี นมจากคนอื่นเพิ่มเข้ามาอีกแล้วเรากระจายออกไป แบบนี้ค่ะถือว่าเป็นสปิริตที่มองว่าหนึ่งล้านกล่องอาจจะไม่ครอบคลุมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสามารถไปสนับสนุน เคสหรือว่าครอบครัวที่กำลังวิกฤต ได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ
อะไรคือปัจจัยหลัก อะไรคือปัจจัยหลักในการที่ทำให้คนนะคะไม่สามารถเข้าถึงนมที่ดีได้อะค่ะปัจจัยหลักเกิดจากอะไรบ้างกำลังซื้อเอ่อหรือว่าระบบเศรษฐกิจโดยรวมยังไงบ้างคะ
มันคือ ก็คือเป็นกลุ่มคนยากไร้ล่ะค่ะก็คือเศรษฐกิจทางบ้าน นะคะ จริงๆอ่ะเราอยู่ในประเทศที่มีความขาดแคลนเรื่อง ในในทุกด้าน แต่ว่าที่เป็นปัจจัยสำคัญคืออาหาร ค่ะส่วนนมเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กมีความต้องการสูงแต่ว่าเข้าไม่ถึงถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ เกิดการเข้าไม่ถึงมันคือการขาดแคลน คือการ เศรษฐกิจในบ้านไม่แข็งแรงนะคะกลุ่มคนที่กระจกเงาเข้าไปช่วยเนี่ย หลายๆครอบครัวมีคือยากจนอยู่แล้วหรือว่าแม้กระทั่งฐานะปานกลางนะคะแต่เมื่อคุณมีคนป่วยสักหนึ่งคนอยู่ในบ้านป่วยแบบนอนป่วยทุพพลภาพไปเลยอะค่ะสถานะทางบ้านเนี่ยจะ ตกลงทันทีต้องมีอีกคนหนึ่งอะเข้ามาดูแลคนป่วยอีกคนในนั้นหมายถึงว่าวัยแรงงานนะคะถึงจะเข้ามาดูแลได้ดังนั้นหมายความว่าคนป่วยหนึ่งคนที่ขาดรายได้ไปแล้วอ่ะอีกคนก็ขาดรายได้เช่นกันการเกิดสิ่งนี้ มันทำให้สถานะทางครอบครัวของเด็ก ในบ้านนั้นๆน่ะ ระส่ำเลย แล้วขาดเลยไม่ได้ขาดแค่นมค่ะขาดทุกอย่าง ไม่ได้ขาดเฉพาะอาหาร แต่ขาดทุกอย่างที่ควรจะเข้าถึงได้แม้กระทั่งการศึกษาตอนนี้มีเด็กอยู่นอกระบบอยู่เต็มไปหมดเลยหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะประเทศไทยเราอยู่ในภาวะอย่างนี้มาต่อเนื่องอยู่แล้วเนาะ มีเด็กที่ยากไร้อยู่แต่สถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลงไป นะคะบวกกับปัญหาสุขภาพแล้วเราเข้าสู่วัยชราเป็นสังคม สูงอายุแล้วด้วยเนี่ยเป็นปัจจัยเชิงบวกที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ขอขออนุญาตเสริมด้วยนะคะ ซึ่ง Foremost เนี่ยจริงๆเล็งเห็นถึงอันนี้คือถ้าเห็นเนี่ยการปรับราคาขึ้นของเราในตลาดเนี่ยค่ะสำหรับตัว Regular เนี่ยจะน้อยมากคือแทบไม่มีเลย คือในขณะที่ ถ้าถ้าเราเห็นเนาะสภาวะเงินเฟ้อทุกอย่างคือแต่ว่าเราบอกว่าเราขอเหอะเราขอพยายามให้ตัวนี้เป็นนมกล่องที่เข้าไปถึงคุณแม่ที่เขายัง afford ได้สิบบาทสิบเอ็ดบาทซื้อจากร้านค้าโชห่วยข้างๆบ้านอันนี้เป็น mission หนึ่งของเราที่เราคิดว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะ เราจะไม่ใช้ตัวนี้เป็นตัว drive ในแง่ของแบบ value sale เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัว drive ในแง่ของ accessibility เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ดังนั้นไม่ใช่ว่าแบบมีสิบบาทเราซื้อได้แค่นมแบบปกติเนาะแต่ว่าเป็นนมที่มีสารอาหารอย่างที่เราเล่าไปบนเวทีอะค่ะ
เราปรับราคาขึ้นครั้งล่าสุดตอนไหนคะ
โอ้โห น่าจะนานมากแล้วค่ะไม่ได้ปรับมา สองสาม ปีแล้วอะค่ะ
ปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ปกติเนื่องจากว่าเป็น price control ด้วยเนาะแต่เราก็จะมีเพดานแหละจริงๆเรามี room ให้เราปรับได้แต่ว่าตอนนี้อย่างที่อย่างที่แจ้งไปอะค่ะคือตั้งแต่ช่วงก่อนตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้มีการปรับตัวตัวนี้เลย ด้วยด้วยวัตถุประสงค์ที่เรียนไปค่ะ
เราจะมีกลยุทธ์เพิ่มตัวยอดขายการขายยังไง
ก็ถ้าเกิดในกลุ่มนมเด็กเนาะก็จะเป็นตัวที่เราเพิ่ม benefit เข้าไปก็คือตัว Smart กับตัว Go อะค่ะแล้วก็อาจจะอันเนี้ยให้กับคุณแม่ที่สามารถพอมีกำลังซื้อที่สามารถซื้อนมที่มีมูลค่าแพงกว่าสิบบาทสิบเอ็ดบาทนี้ได้นิดนึงแต่ว่าคุณแม่ก็จะได้ benefit เอ็กซ์ วาย ซี เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าลูกขาดตรงไหนด้วยเช่นคุณแม่อยากเสริมแคลเซียมคุณแม่อยากเสริมในแง่ของวิตามินซีซึ่งเราก็จะมี เขียนอยู่ที่ข้างกล่องว่าว่าไม่ว่าจะเป็น ingredient มีอะไรบ้าง benefit ที่เราให้มีอะไรบ้างค่ะ รวมถึงนมจืดด้วยนะคะที่อยู่ที่อยู่บนหน้าจอก็นมจืดก็ยังเป็นคอหลักของบริษัทเหมือนกันค่ะ
ช่องทางการขายเราอิ่มหรือยังคะหรือว่าจะเพิ่มได้อีกคะ
จริงๆ Modern Trade เนี่ยเต็มแล้วคือ เก้าสิบ บวกในแง่ของ distribution มีร้านเล็กๆซึ่งเราไปได้แล้วล่ะระดับหนึ่งแต่เราอาจจะต้องโฟกัสในแง่ของ indirect ที่ที่เราต้อง ไม่ไม่ได้ผ่าน wholesaler ค่ะซึ่งอันนี้เราก็คงต้องวิ่งเพิ่มขึ้นเพราะว่า จากอำเภอเล็กๆตำบลเล็กๆจริงๆที่เข้าถึงยากจริงๆอันนี้เป็นเป็นวัตถุประสงค์ของเราจุดประสงค์ของเราคือเราจะโฟกัสในการ drive เขาเรียกอะไรช่องทางการจัดจำหน่ายหรือ distribution ให้มากขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะคะ สำหรับตลาด จี ที
นมเด็ ด็กอะค่ะปกติแล้วพ่อแม่จะให้ลูกดื่มนมเด็กนะคะกี่ประมาณสักกี่ขวบ
จริงๆแล้วถ้าเอา พฤติกรรมของผู้บริโภคจริงๆอ่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งขวบแล้วค่ะแต่ว่าเราก็จะบอกคุณแม่ว่าในหนึ่งขวบคุณแม่สามารถให้น้องทานได้แต่ว่าต้องทานอาหารให้หลากหลายคือนมเนี่ยทานได้หมดเลยจะเป็นนมแม่นมผงนมน้ำแล้วแต่ว่าน้องน้องน้องทานแบบไหนได้แต่ว่าต้องผสมกับอาหารอย่างอื่นด้วยเนาะแต่ว่าในแง่ของนมน้ำจริงๆอาจารย์แนะนำที่กี่ขวบคะ
นมน้ำ จริงๆก็อย่างที่นั่นนะคะก็คือหนึ่งปีขึ้นไป
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ถึงจริงๆทานได้
ได้หมดเลยค่ะ
ทานได้ไปเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นเป็นอาหารที่มีคุณค่าค่อนข้างครบแล้วก็ราคาไม่แพง
เสิร์ฟ ค่ะ
นะคะทานไปได้เรื่อยๆเลยค่ะถึงถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังสามารถทานได้ ถ้าเราไม่ได้แพ้แลคโตสหรืออะไรพวกนี้
ที่กล่องเราจะเขียนว่าสำหรับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไปและทุกคนในครอบครัวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างที่โฟกัสที่น้องหนึ่งขวบเพราะว่าเป็นอาหารที่น้องทานง่ายที่สุดและได้สารอาหารครบที่สุดตรงกับความต้องการที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเคยมีการสำรวจไหมคะว่าอย่างในครอบครัวต่อเด็กหนึ่งคนนะคะบริโภคนมที่เป็นนมอย่างเงี้ยต่อกี่กล่องต่อเดือนนะคะประมาณ
ประมาณสามกล่องต่อวัน คือเด็กบางบ้านที่เราลงไปหาที่บ้านเลยเนี่ยคือทานนมแบบเยอะมาก สี่ถึงห้ากล่องก็มีแต่ว่าเราจะ recommend ให้แบบสาม สามถึงสี่กล่องต่อวันให้น้องทานอาหารอื่นด้วยค่ะ
อย่างตอนโควิดที่ผ่านมาค่ะ คนน่าจะลดการซื้อนมลงอะค่ะมันกระทบต่อตลาดนมยังไงบ้างไหมคะ โดยเฉพาะตลาด เอช ซี ของเด็กอะค่ะ
จริงๆของนมที่มีราคาแพงในแง่ของพวกนมผงอะไรเงี้ยเราเห็นเทรนด์การลดลงแต่ว่า มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้นมน้ำโตขึ้นเพราะว่าหนึ่งเรื่องของความสะดวกเรื่องของแบบ ราคาต่อกล่องราคาต่อเซิร์ฟอะค่ะที่มันจะถูกกว่า ซึ่งถ้าเป็นนมผงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบต่อหนึ่งมื้อเนาะก็ประมาณสามสิบแปดบาท สามสิบแปดถึงสี่สิบบาทนมผงทั่วไปนะคะที่ผสมชงน้ำแล้วแต่ถ้าเป็นนมกล่อง เฉลี่ยเขาก็อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทแล้วของเราอยู่ที่แบบสิบบวกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยทำให้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นมน้ำโตขึ้น ความต้องการของผู้บริโภคเลยเลยหันมาทางนี้มากขึ้นด้วยค่ะกับสารอาหารที่ครบขึ้น
ที่เราบอกว่าเพิ่ม benefit เข้าไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นการเติบโตมันจะเติบโตในแง่ของ value
อ่าสำหรับตัว Smart กับ Go ใช่ไหมคะทั้งสองอย่างเลย
ในในส่วนของปริมาณ penetration อัตราการบริโภค ขึ้นต้น
Penetration เราคงใช้น้องตัวที่เป็น regular ซึ่งมีสารอาหารครบอยู่แล้วเนาะเออเป็นตัว drive สำหรับคุณแม่กลุ่มใหญ่ชาวไทย ซึ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัวที่เป็นตัว drive penetration เนี่ยเป็นน้อง Foremost Omega ตัวเนี้ยที่เราเห็นกันในงานวันนี้นะคะ ส่วนตัวตัวที่จะจับในแง่ของ value ก็จะเป็นตัว Smart แล้วก็ Go ที่เป็นตัว Premium ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า penetration ของแบรนด์เนี่ยมาจากทุกทิศทางเลยเมื่อกี้เราแจ้งไปแล้วเนาะว่ามาจากคุณแม่ที่เลิกนมผงเร็วขึ้น มาที่เราเร็วขึ้น คุณแม่ที่มาจากนมจืด ซึ่งนมจืดอาจจะมีสารอาหารที่ไม่พอกับความต้องการที่คุณแม่ได้ศึกษามาเพราะคุณแม่เดี๋ยวนี้แบบเขาทำการบ้านมาก่อนว่าเออถ้าถ้านมจืดให้อะไรบ้าง ถ้านมจืดผสมสารอาหารให้อะไรบ้าง แล้วก็ส่วนที่สามก็คือมาจากนมที่อาจจะแบบ afford ไม่ได้แพงไปอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็จะหันมาที่ Foremost เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ
ค่ะตอนนี้ประชากรการเกิดการเกิดเด็กมันลดลงขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เราเป็นผู้นำด้านนมเด็กเนี่ยเรามี แบบมุมมองต่อเหตุการณ์นี้ยังไงแล้วก็มีวิธีรับมือยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ จริงๆ เมื่อกี้มีคุยกับอาจารย์เหมือนกัน คือเด็กกลุ่มเล็กเนี่ยน้องที่ยังไม่ถึงสามขวบเนี่ย ไม่ต่อให้อัตราการเกิดลดลง แต่ว่ามันสวนทางกันกับความต้องการของผู้บริโภคคือคือคุณแม่ให้ลูกทานนมมากขึ้น คุณแม่เหมือนแบบได้รับข้อมูลมากขึ้นรู้ว่านมมีประโยชน์ละฉะนั้นคุณแม่สำหรับกลุ่มคุณแม่หนึ่งถึงสามขวบเนี่ยเราคงทำต่อเนื่องของเราไป แต่ว่ากลุ่มสี่ขวบเนี่ยเมื่อกี้คุยกับอาจารย์เอออาจารย์สี่ขวบเขาออกไปไหนกันเนาะสี่ถึงสิบสองเนี่ยเราเห็นการบริโภคนมที่ลดลง อาจจะไป ทาน out of home มากขึ้น ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เก็บ data ตรงนั้น หรือไปทานแบบเครื่องดื่มที่มันแบบ รสชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูกัน เมื่อกี้คุยกับอาจารย์ว่า เอ้ย เราอาจจะต้องทำให้ ของเราสามารถตอบโจทย์ของน้องกลุ่มน้องกลุ่มเด็กโตได้ในในแผนในอนาคตค่ะ อันใกล้
เทรนด์ของนมเด็กตอนนี้มันไปทางไหนคะเป็นออร์แกนิกไหมหรือว่าต้องเป็นเติมสาร
จริงๆแบ่งเป็นอย่างนี้เนาะ คือถ้านมตัวที่เป็นตัว plain นะคะ ตัวตัวกล่องสีส้ม อันนี้จะเป็นนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เป็นผ่านกระบวนการทางธรรมชาติอย่างเดียวเลย คือ natural cow milk ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งวิธีการเลี้ยงของเราเนี่ย หมายถึงวิธีการคัดกรองคุณภาพของน้ำนมวัวเนี่ย คือ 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 เพียวที่สุดอยู่แล้ว ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเพื่อตอบคำถามคือมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราอ่ะมีทางเลือกให้คุณแม่ที่ต้องการเสริมสารอาหารอื่น ซึ่ง ซึ่งก็จะอยู่ under sub brand Omega เนี่ยค่ะ ทีนี้กลุ่มของคุณแม่เนี่ยมีทั้งสองกลุ่มเลยค่ะ บางคนก็เป็นคนที่ เชื่อในธรรมชาติ เพราะว่าเราต้องการแค่แคลเซียมจากนม สารอาหารอื่นคุณแม่มีกำลังที่จะไปซื้อแบบมาอยู่ในอาหารได้ให้ลูกบริโภคได้ คุณแม่กลุ่มนั้นก็จะเลือกนมจืดที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cow milk ส่วนคุณแม่ที่อย่างที่อาจารย์บอกแล้วนมมันเป็นง่าย มันถูกที่สุด มันดีที่สุด มันมีสารอาหารได้ง่ายที่สุด เข้าไป intake ได้ง่ายที่สุด ก็จะหันมาใช้พวกนมที่เป็นนมสำหรับเด็กที่เราทำขึ้นมาค่ะ ก็จะมีสองกลุ่ม ซึ่งโตพอๆกัน เพราะว่า mindset ของคุณแม่สองกลุ่มแยกกันอย่างชัดเจนค่ะ
การที่เรายกเลิกเอ่อ Pasteurize แล้วมาโฟกัสที่ ยู เอชที
ขออนุญาตถามนะครับถามอาจารย์นะครับจากผลสำรวจซีนัสครั้งที่สองนะครับจากทางสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนอกจากโฟร์โมสต์แล้วมีหน่วยงานภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนไหนนะครับนำผลวิจัยนี้ไปใช้บ้างครับ
อะค่ะมัน มัน
จริงๆก็เราเผยแพร่เนี่ยก็ก็ทุกหน่วยงานสามารถนำไปใช้ได้นะคะไม่ไม่เฉพาะปิดกั้นเฉพาะโปรโมท
อืม
เท่านั้นนะคะทุกหน่วยงานทำได้เพราะว่ามันมันมีการเผยแพร่อยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นบริษัทอื่นหรือหรืออะไรก็ตามเอาไปใช้ได้ค่ะ
ไปใช้ได้ เรามีการแชร์ให้กับหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะเราก็เดี๋ยวเราคงจะมี follow up กันกับทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาอย่างที่คุณหมอกล่าวไปค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราคงต้องไปเป็น ช่วย follow up ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็น agenda ของประเทศค่ะ
น้องไม่ถาม
ที่ยกเลิกนมพาสเจอร์ไรซ์ไปแล้วมาโฟกัสที่ ยู เอช ที อะค่ะ มันทำให้ business plan ของเราหรือว่าการลงทุนอะไรในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ถ้าถ้าดูจากข่าวเนาะก็คือปิดไปหนึ่งโรงงาน ต้องบอกว่า หลักสี่ที่ที่ที่เห็นในข่าว อันนี้คือตอนนี้เรา เหมือน reset เรียบร้อยละด้วยโฟกัสที่เคลียร์ขึ้น เพราะว่า ตัวที่จะเป็นตัว drive ทั้งยอดขายแล้วก็ เขาเรียกอะไรไอ้ penetration เมื่อกี้ที่เราแจ้งไปเนี่ยคือเราจะโฟกัสที่นมเด็ก ซึ่งนมเด็กเนี่ยคือ ยู เอช ที เป็นหลักอยู่แล้ว Pasteurize เนี่ยสำหรับทุกคนก็อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในตอนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา reach milestone ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ share ของนมเด็กเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปทางไหนต่อไปในแง่ของกลุ่มนมผู้ใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้วันนี้เราจะโฟกัสที่นมเด็ก ซึ่งก็จะเป็นตัวที่อยู่บน stage ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเป้าของเรา
ใช่ค่ะ
ภายในกี่ปีคะ
สามปี
แต่แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะกลับมา ไหมคะหรือยังไง
Too soon to tell <laughs> คือคิดว่าเอางี้ คือสาเหตุคือ ยู เอช ที เป็น core competency ของเรา เราโฟกัสที่ ยู เอช ที เรามี คือถ้าถ้าถ้าเข้าใจ หลักการเอ่อเขาเรียกไงกลไก business บี ยู ของ ฟรีสแลนด์ แคมพีน่า เราจะมีกลุ่มที่เรียกว่า Special Nutrition ซึ่งกลุ่มนี้ คือกลุ่มที่เขาผลิตนมผงคือประเทศอื่นเนาะ เราสามารถมีเทคโนโลยีเหล่านี้มาเพื่อเราเอาเข้ามา ทำให้ ประเทศที่เป็นในแถบเอเชียสามารถ afford ได้ง่ายขึ้นผ่านนมน้ำเอางี้ละกัน ฉะนั้นเราเห็นว่าอนาคตใน อันใกล้หรือไกลเนี่ยเราสามารถ leverage competency ที่เรามีภายใน ฟรีสแลนด์ แคมปิน่า ได้ดีกว่าในกลุ่มของนม ยู เอช ที ค่ะ มันน่าจะเป็นโอกาสทางการตลาด แล้วก็โอกาสในการ เป็น right to win ของเรามากกว่า เป็น competency ของเราในแง่ของนมที่มีสารอาหารในรูปของ ยู เอช ที
มัน ตอนตอนที่ปรับอะค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะเพราะว่าพาสเจอร์ไรซ์มันจะมีเรื่องของการขนส่งที่
อืม
ที่แตกต่างแล้วก็
คือ business model ต่างกันเลยค่ะ คือ pasteurize คือเขาก็จะมีไม่ทั้งเราเรียกว่าเป็น chill เนาะ เพราะว่าทุกอย่างต้องอยู่ภายใน temperature control หมด ฉะนั้นสามารถ imagine ได้เลยว่า supply chain ก็ต่างกัน โรงงานก็ต่างกัน คิว เอ ก็ต่างกัน ฉะนั้นมันเหมือน operate สอง สอง บี ยู ที่ต่างกัน ใช่ค่ะ ฉะนั้นก็เลยโฟกัสในที่ที่เราคิดว่าเรามี potential และเรามี right to win วันนี้ค่ะ
โรงงานที่ไทยนี่เราส่งใช่ไหมคะ
นิดนิดหน่อยค่ะ มีฮ่องกงฟิลิปปินส์ นิดนึง แต่ว่าหลักๆแล้วคือ serve demand ใน local
สัดส่วนคือเก้าสิบ
ประมาณ เก้าสิบคน
แต่ว่า ยู เอช ที มัน margin ต่ำอะนะคะ
ใช่ เราไม่ได้เน้น margin ไง <laughs> ไม่หรอก คือจริงๆประมาณ สามสิบ สามสิบ no สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ contribution เนี่ยคือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเราจะ drive penetration เพราะแม่ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน แม่ที่ออกจากนมผงเกิดขึ้นทุกวัน โจทย์หลักของเราเลยก็คือว่าทำยังไงให้คนไทยทุกคน เด็กไทยทุกคนได้ดื่มนมโฟร์โมส อ่าฮะ ค่ะ ก็ ก็โฟกัสคือชัดเจนว่าเป็นตัวโอเมก้า สำหรับนมเด็กค่ะ
ถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่ามีปัจจัยอะไรไหมที่ทำให้เด็กไม่สามารถดื่มดื่มนมได้ค่ะไม่ผ่านร่างกาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแพ้โปรตีนในนม นมวัวนะคะ ซึ่งซึ่งก็แล้วแต่ เด็กแต่ละคน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปไปไปกินนมอย่างอื่นนะ เช่นนมแพะนมที่ทำจากไก่อะไรพวกนี้ค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นแต่ส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นส่วนน้อยที่จะมีการแพ้นะคะ ซึ่งเราก็จะทราบตั้งแต่แรกเกิดแล้วแหละว่าเด็กคนนี้มีปัญหาหรือเปล่า นะคะ
แสดงว่าสัดส่วนเด็กไทยตอนนี้ภาวะแพ้แลคโตสในนมเนี่ยน้อยมัน
ก็ ไม่มันไม่ได้มากไม่ได้มากอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็ยังบริโภคนมนมวัวได้
ในอนาคตโฟร์โมสมี plan ไว้ไหมคะว่าอยากให้พอร์ตนมเด็กเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ของพอร์ตรายได้ทั้งหมดของเรา
จริงๆพอร์ตที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะคือคือเป็น balance contribution ละเราก็คิดว่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนมเด็ก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุกคนในครอบครัวค่ะ
อาจารย์คะ ถ้ามื้อเช้าของเด็กทานได้มากขึ้นของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การทานนมโฟร์โมสของเด็กขั้นต่ำต้องสองกล่อง ถ้าสองกล่องนี้ถ้าเด็กทานได้แทนมื้อเช้าเลยโดยไม่ต้องกิน อย่างอื่นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ต่อวัน
คือเราเรา เราก็ไม่ได้อยากแนะนำแบบแบบนั้นเพราะว่า มันต้องได้สารอาหารจากอาหารอื่นด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่เราเรารู้กันเลยก็คือว่าคืออาหารครบห้าหมู่ แล้วนมเนี่ยมันเป็นตัวเสริมเพราะว่าจากคำแนะนำในการบริโภคของของคนไทยเนี่ยก็คือ อย่างน้อยวันละสองแก้ว มันสองแก้วเนี่ยจะเป็นมื้อไหนก็ได้ค่ะ นะคะแต่แต่ไม่ใช่ว่ากินแต่นมแล้วตัวนี้เป็นหลักเราก็จะไม่ได้ตัวอื่นสารอาหารตัวอื่นนะคะก็เลยบอกว่านมมันมีครบแต่ก็ไม่ใช่ครบทั้งหมด นะคะเพราะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่า มันมันเป็นตัวช่วยอะนะคะมันเป็นตัวช่วยเพื่อเสริม
เสริม
เพราะว่าเรา คำนวณแล้วค่ะว่าตัวสารอาหารต่างๆเนี่ยถ้าถ้าขาดนมเนี่ยเราเติมนมไปสักสองแก้วเนี่ย
ค่ะ
ได้แล้ว นะคะ
พูดถึงภาพรวมตลาดนมนิดนึงค่ะ จากการเข้ามาของเอ่อพวกนม plant-based อะไรพวกเนี้ยค่ะมันเข้ามาแย่งแชร์ของนมโคไปเยอะไหมคะ
อืม อ่าต้องต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม ถ้ากลุ่มเด็กเล็กซึ่งเป็นโฟกัสของเราเนี่ยไม่มีผลเลย เรายังโตโตอย่างต่อเนื่องโตดีด้วย แล้วก็พี่คิดว่าคุณแม่น่าจะยังไม่ได้ให้ลูกลอง plant based เนาะก็ก็ ก็ยังไม่กระทบสำหรับในตลาดผู้ใหญ่มีการโตขึ้น แต่ว่าอัตราการ อัตราการเติบโตเนี่ยเอ่อเริ่มเริ่มลดลงคือยังโตอยู่แต่ลดลงเมื่อเทียบกับตอนที่เขาเข้ามาใหม่ๆ ซึ่งการโตเนี่ยเราจะเห็นหลักๆใน Channel ของพวกที่เป็น บี ทู บี มากกว่า อย่างเช่นคาเฟ่เช่นอะไรที่แบบ มีเมนูใหม่ๆให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ สำหรับ Personal Consumption เองเนี่ยเนื่องจากว่าตัว Dairy เองเขาก็ยังโตอยู่ ดังนั้นก็คือโตไปคู่กันอะแต่ว่าไม่ได้มีการกินกันแบบอย่าง significant ในในส่วนของ consumer ค่ะ
ตัวที่เปิดเปิดตัวใหม่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากแคมเปญนี้แล้วยังมีแคมเปญอะไรอื่นๆ
อ่ะตอนนี้มีหนังโฆษณา run ไปแล้วได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ คือตัวที่ตัวที่ run เนี่ยจะเป็นตัวโอเมก้า กล่องส้มเนาะโอเมก้าปกติของเราเอ่อนอกจากจะเติมสารอาหารที่ที่แจ้งไปบน stage แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้พูดคือเรื่องของ พี ดี เอ็กซ์ Fiber เพราะว่าอันนี้เป็น consumer need ล้วนๆ คือคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าอยากให้ลูกกินนมที่ช่วยเรื่องการขับถ่าย หรือแบบทำให้ท้องไม่ผูก เพราะเวลาเปลี่ยนนมทีนึงเนี่ย เด็กคงจะได้ยินกันเนาะเด็กจะรู้สึกว่ามีภาวะท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีไฟเบอร์เสริมเข้าไป คือถ้าน้องทานในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยน้องก็จะสามารถแบบช่วยช่วยเรื่องของการขับถ่ายได้ค่ะก็จะชูเรื่องของสารอาหารที่เพิ่มขึ้น ดี เอช เอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววิตามินต่างๆ รวมถึงมี พี ดี เอ็กซ์ Fiber ด้วยค่ะ ในราคาเท่าเดิม
ค่ะ ขออนุญาตอีกสองคำถามนะคะ
พอจะแชร์รายได้ได้ไหมคะว่าปีที่ปีที่แล้วปิดรายได้เท่าไหร่แล้วปีนี้ตั้งเป้า
เรียนเชิญ
รายได้มันจะเป็นรวมของหลาย บี ยู อะค่ะ ถ้าเกิดว่าของของเบบีก็จะเป็นอย่างที่พี่แจ้งไปคือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ ตลาดเนาะ
ค่ะ อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะ เรียนเชิญค่ะ ไม่มีแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ค่ะ ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางด้านของพี่ๆ